หมอนทองชอบกินสตรอเบอรี่ครับ เขาชอบกินสตรอเบอรี่นะ กินใบมันไปด้วยเหรอลูก เราชอบกินสตรอเบอรี่ฮะ ผมอร่อยมากฮะ กัดด้วยลูก กัด อืม อืม อือหือ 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 ผมชอบกินสตรอเบอรี่ฮะ ชอบกินมากฮะโอ้โหโอ้โห หมดแล้วลูก มันไปคว้านมันลูก ไม่ได้ หมดแล้วครับลูก กินเยอะไม่ได้หนูเดี๋ยวท้องเสีย กินเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวท้องเสียครับลูก พอแล้วนะโอเคไหม พอแล้วนะ I love you นะ โอเค I love you นะ ผมชื่อหมันทองฮะ ผมชื่อหมันทองขอมือก่อนขอมือ โอเคขอมือ ข้างนี้ดิขอมือ ขอมือก่อน ไหนขอมือ